สร้างเสร็จแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ตรงหน้านี้คือหมอชิตคอมเพล็กซ์นะครับ โอ้โห ตึกสูงใหญ่โตมโหฬารเนาะนี่ครับ ตรงกลางก็เป็นต้นไม้ครับ มารอบนี้เขียวขจีครับนี่ครับด้านซ้ายก็เป็นต้นไม้ครับ ด้านซ้ายมือนี้ก็คือสวนจตุจักรนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ร่มรื่นเนาะ ในช่วงค่ำยามแลงครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็น BTS หมอชิต นี่ครับด้านนี้เป็น BTS หมอชิตนะครับ ด้านพื้นท่าตรงไปก็ไปทางสะพานควายครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ FC เด้อเดี๋ยวคลิปนี้บอนัสจะขอพาทุกคนไปทางด้านพูนครับ ไปพูนครับ ไปชม Skywalk นะครับ ด้านตรงหน้านะครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ โอเคเรามาทางด้านนี้เนาะแล้วก็จะไปชม Skywalk เป็นทางยางไปทางหมอชิตคอมเพล็กซ์นะครับ ตอนนี้ก็สร้างเสร็จเรียบร้อย บรัฐก็เคยมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับปลายปี 2567 นะครับแต่ปีนี้ก็เป็นปี 2568 ครับในช่วงเดือนพฤษภาคมครับ จะเป็นอย่างไรเนาะ นี่พี่น้องนี่ครับ แค่ตรงนี้ก็สวยงามครับ ฟ้าตีโท ด้านนี้รถจอดเต็มครับโอ้โห รถเยอะจริงๆ ตรงหน้าก็เป็นลานจอดรถนะครับ ตรงนี้จอดฟรีหรือเปล่าเนาะบอดนั้นก็ไม่มั่นใจไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ก่อนด้านหน้านี้ก็เคยเป็นหมอชิตเก่าเนาะ ตอนนี้ก็ย้ายไปที่หมอชิต2นะครับ โอ้โหรถเยอะจริงๆเมืองไทยครับ โอเคเรามาด้านนี้กันดีกว่า นี่คือเป้าหมายของเรานะครับ นี่พี่น้อง ด้านหน้านี่ครับ มาแล้วเฮากาเลี้ยวซ้ายครับ นี่เพิ่งจะเปิดตี 4:50ปิดตี 1:30ครับโอ้โหนี่ครับพี่น้องนี่ครับ เป็นทางเดินนะครับ อ๋อมารอบนี้ห้ามเข้าครับ ตรงนี้ห้ามเข้า ตรงนี้ก็เป็นทางยางแบบสายพานนะครับ แบบสายพานคล้ายสนามบินนะครับแต่รอบนี้ห้ามเข้าครับ นี่อ้อโทนสีส้มๆครับพี่น้อง งามเนาะนี่ครับ ด้านซ้ายมือก็เปิดลง ด้านขวาก็เป็นแบบทึบๆนะครับ อ๋อสายพานนี้ก็เปิดอยู่นะครับ แต่ตอนไปก็ห้ามใช้ให้ใช้ตอนกลับมานะครับ โอ้โหสวยจริงๆ ตอนนี้ไปที่ใดในกรุงเทพมหานครก็เต็มไปด้วย Skywalk เต็มไปด้วยสะพานลอยนะครับ ก็สร้างเพื่ออำนวยความสะดวกเนาะ เมืองแห่ง Skywalk ครับกรุงเทพมหานครนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ด้านนี้ก็ เป็นทางยางสายพานนะครับ สายพานเป็นทางเลื่อนครับเป็นทางเลื่อนแบบสนามบินนะครับ ก็มี2ช่วงนะครับ ช่วงหนึ่งก็น่าจะประมาณ25 เมตรครับไปพูนครับ โอ้โห สวยสวย เรามาด้านนี้เนาะ ตรงไปก็จะไปทางเดือดไล่นะครับ ตอนเปิดคลิปบ่าวนัทเรียกว่าหมอชิตคอมเพล็กซ์ ใช่บ่เนาะ <laughs> หมอชิตคอมเพล็กซ์หรือว่ามิกยูสจตุจักรเอ๊ะ <laughs> ตอนนี้เริ่มสับสนตัวเอง <laughs> ก็คิดว่าเป็นหมอชิตคอมเพล็กซ์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ <laughs> ถ้าพูดผิดก็ต้องขอโทษเด้อ <laughs> ข้อมูลอาจจะสับสนนะครับ ก็เอาเป็นว่าเรามาชม Skywalk ที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งเนาะ นี่ครับพี่น้อง งามเพิงนะครับ โอ้โห สุดยอดซะเหลือเกิน เมืองไทยนะครับ ด้านซ้ายมือเปิดโล่ง ลมก็พัดผ่านเข้ามาแต่ด้านขวามือนี้ก็ปิดทึบ บ่าวนัทก็ไม่เข้าใจนะครับว่า <laughs> ทำไมด้านขวามือต้องปิดทึบนะครับเป็นเพราะอะไรเนาะ ด้านขวามือนี้ถ้าเปิดโล่งแบบด้านซ้ายมือ ลมก็จะพัดผ่าน แล้วก็จะเย็นสบายนะครับ แต่ตอนนี้ก็เย็นเฉพาะด้านซ้ายมือนะครับ มาแล้วก็เลี้ยวขวา สร้างเสร็จหรือยังเนาะ สร้างเสร็จหรือยังเนาะ ใช่แล้วนี่คือหมอชิตคอมเพล็กซ์นะครับ หมอชิตคอมเพล็กซ์ นี่ก็มีป้ายบอกนะครับทุกคนว่าหมอชิตคอมเพล็กซ์นะครับ อ๋อก็มาแค่นี้ครับ ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับนึกว่าแล้วเสร็จแล้วนี่ครับ สวยๆครับนี่ครับพี่น้อง นึกว่าแล้วเสร็จแล้วแต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับงั้นเรามาแค่นี้เนาะ คงไปไม่ได้ครับ เอาเป็นว่าเราก็เดินกลับคืนครับทุกคนนี่ครับด้านนี้ก็เป็นสวนจตุจักรนะครับ ช่วงหน้าฝนครับเขียวเขียว น่ามาเดินออกกำลังกายมากครับ เอาเป็นว่าเราเดินกลับคืนเนาะ <laughs> พูดถูกแล้วเด้อตรงนี้คือหมอชิตคอมเพล็กซ์นะครับ หมอชิตคอมเพล็กซ์ BTS หญิงบิช อ่านตามป้ายนะครับ แต่บางนั้นก็ยังข้องใจเหมือนเดิมนะครับว่าด้านซ้ายมือนี่ทำไมต้องปิดทึบครับ ถ้า FC มีข้อมูลก็ช่วยเข้ามาคอมเมนต์ให้เป็นความรู้เด้อ <laughs> ด้านขวามือเปิดโล่งแต่ด้านซ้ายมือทำไมต้อง มีฉากมากั้นแบบปิดทึบนะครับ ถ้าเปิดโล่งรับรองว่าตรงนี้เย็นจ่อยๆครับ แต่ตอนนี้ก็เย็นเฉพาะด้านขวามือครับ ด้านซ้ายมือนี้อบอ้าวครับ บ่าวนัดก็เข้าใจว่าเขาจะให้เดินไปถึง หมอชิตคอมเพล็กซ์เนาะ มาแล้วก็ไปไม่ได้ครับ สงสัยจะให้เข้าไปเฉพาะคนที่มาทำงานนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางลงครับ ทางลงแล้วก็ จะไปที่สวนนะครับ ขากลับเราขอเดินบนทางเลื่อนเนาะ นี่เป็นทางเลื่อน แบบสนามบินนะครับ โอ้โห สุดยอดซะเหลือเกินพี่น้องนี่ครับ
Please hold the handrail.
เป็นทางเลื่อนแบบสนามบินนะครับ สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกเนาะ โอ้โหสวยงามซะเหลือเกิน สุดว้าวมากครับพี่น้องนะครับ นี้เป็นแห่งแรกของเมืองไทยของกรุงเทพมหานครนะครับ บน Skywalk มีทางเลื่อนนะครับ โอ้โห ถือว่าสุดยอดไอเดียครับนี่ครับพี่น้อง เป็น2ช่วงนะครับ นี่ครับ มาถึงตรงนี้ก็ ให้เดินต่อไปประมาณ4 เมตรครับ โอ้โห ความยาวของช่วงนี้ก็น่าจะประมาณ25 เมตรครับ โอเคเราไปต่อเนาะนี่ครับ อันนี้เป็นช่วงที่2นี่ครับ ก็เอาไว้ลากกระเป๋านะครับ
กรุณาจับราวจับมือเมื่ออยู่บนทาง
โอ้โห ไหลลุยๆครับ <laughs> นึกว่าอยู่ที่สนามบินนะครับ <laughs> ตรงนี้ก็สิ้นสุดครับตรงนี้นะครับออกมาแล้วเราก็เดินต่อไปครับ เป็น2ช่วงเนาะ โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเด้อบอกนัดก็เข้าใจว่าเขาจะให้เดินเข้าไปที่หมอชิตคอมเพล็กซ์ได้นะครับ อุตส่าห์ตั้งใจจะพาไปชม Skywalk ที่สวยงามนะครับ แต่ก็เข้าไปไม่ได้เนาะ <laughs> หรือว่าให้เข้าอยู่บ่ครับเพราะว่าบอนัดก็ไม่ได้เดินไปถามเนาะ โอ้โหเขียวเขียวครับ ในเดือนพฤษภาคม 2568นี่ครับ ก็เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับพี่น้องตรงกลางก็เป็นต้นไม้ครับ สมกับเป็นเมืองแห่งป่าไม้จริงๆครับกรุงเทพมหานครนี่ครับ ร่มรื่นสุดๆครับ นี่ครับหมอชิตคอมเพล็กซ์ อ๋อหรือว่า ด้านขวามือที่ปิดทึบเพราะว่าใกล้ราง BTS นะครับ คิดว่าคงใช่นะครับ ด้านขวามือปิดทึบเพราะว่าอยู่ใกล้ราง BTS นะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ คงใช่แน่ๆครับ โอเคนะครับทุกคนถ้าใครเข้ามารับชมถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายสาระความรู้ก็ไม่มีให้นะครับ ถ้าใครว่างก็ต้องขอเชิญชวนครับ ขอเพิ่มมาเที่ยวยานนี้ขอเพิ่มมานั่งพักผ่อนมาหาถ่ายรูปอยู่ที่สวนจตุจักรนะครับ ร่มรื่นสุดๆนะครับ ต่อไปต้องขอตัวเด้อบัดนี้ขอตัวกลับบ้านครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ สบายดีเด้อสวัสดีนะครับ